สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับ Teacher Aoy อีกแล้ว อยู่ในบทที่ 3 หน้าที่ 23 นะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ในแบบฝึกหน้านี้นะคะ เขาจะมีตำราตารางมาให้นะคะ ซึ่งตารางเนี้ยแนวตั้งจะเป็นชื่อคนมีอยู่ทั้งหมด 6 คน แนวนอนจะเป็นกิจกรรมแนวนอนจะเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ของกิจกรรมที่เขาทำนะคะอ่ะนักเรียนดูตารางตามนะลูก ตารางนะคะ จะมีกิจกรรมแล้วก็มีจำนวนวันที่แต่ละคนทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ มาดูคนแรกกันเลยค่ะ ก็คือพิมพ์ กิจกรรมของพิมพ์ก็คือว่ายน้ำใช่ไหมคะว่ายน้ำพิมพ์เนี่ยว่ายน้ำวันจันทร์ เห็นเช็คถูกไหมคะ เห็นเครื่องหมายเช็คถูกไหม ถ้าเช็คถูกแสดงว่าเขาว่าย วันไหนบ้างว่ายน้ำวันไหนบ้าง วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ วันจันทร์ วันพุธ ศุกร์ อันนี้ how often ถามความถี่ความบ่อย ก็คือให้เราบอก adverb of frequency ก็คือความบ่อยของการทำกิจกรรมนั้นๆ ว่าทำบ่อยแค่ไหน ฉะนั้นพิมพ์ไปว่ายน้ำอยู่ 3 วัน 3 วันเนี่ยนะคะ ถ้าเทียบกับ adverb of frequency เนี่ยนะคะ ในการทำกิจกรรมบอกความถี่ก็จะประมาณ 50% 50% ก็จะใช้ sometimes ก็ให้นักเรียนเขียน sometimes ซึ่งข้อ 1 มีตัวอย่างให้แล้วเนาะ sometimes ก็จะเขียนในช่องของ often นะคะ บ่อยแค่ไหน เอ๊ะ เด็กๆ ข้อที่อ่ะ เด็กๆ ลองไปดูข้อ 2 กันค่ะ ข้อ 2 ก็คือชื่อคนแอนใช่ไหมคะ แอนทำกิจกรรมอะไรเอ่ย วิ่งใช่ไหมคะ วิ่ง แอนวิ่งทั้งหมดกี่วันเอ่ยโอ้แอนวิ่งทั้งหมด 7 วันเลย ตารางบ่งบอกความถี่ เราจะเขียนคำไหนลงไปล่ะ ก็คือ always นั่นเอง เด็กๆ รู้ได้ไงว่าจะตอบ always ให้เด็กๆ ไปดูในหนังสือหน้าที่ 26 ตารางนี้ เดี๋ยว Teacher Aoy จะเอาขึ้นมาดู ก็ให้เด็กๆ เทียบตารางนะคะ ความบ่อยความถี่แค่ไหน กี่ครั้งต่อสัปดาห์ และเด็กๆ ก็เขียน adverb of frequency ลงไปด้านหลังของตารางนี้ให้เรียบร้อยนะคะ โดยยึดจากเครื่องหมายถูกว่าเช็คถูกก็คือทำกิจกรรมนั้นๆ ทั้งสัปดาห์นะกี่วัน ดูตามในหนังสือได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนลงไปนะคะอ่ะไหนเด็กๆลองบอกซิว่าทอมเนี่ยนะคะ เดินกี่วันต่อสัปดาห์ ทอมเดินกี่วันต่อสัปดาห์ลูก 6 วัน 6 วันใช่ไหมคะ มาดูซิในหนังสือของเราหน้าที่ 26 ที่ตารางที่ Teacher Aoy แปะเอาไว้ เอ๊ะการทำกิจกรรม 6 วันต่อสัปดาห์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เขาต้องใช้ adverb of frequency ตัวไหน ใช่ตัวนี้ไหม ใช่ตัว usually ไหมคะสีน้ำเงินอันสีน้ำเงินนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ usually นั่นก็แสดงว่านักเรียนเข้าใจถูกแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำว่า usually ลงไป ดูกิจกรรม ดูการกระทำกิจวัตรประจำวันต่อสัปดาห์แล้วเขียนลงไปตามนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูด้านล่างกันเลยค่ะ ด้านล่างเขาบอกว่า write the sentences ให้เราเขียนประโยคให้ถูกต้องนะคะ ตามรูปภาพกิจกรรมที่เขามีให้ด้านบน ที่เราหา adverb of frequency ไปแล้วเรียบร้อย sometimes always อะไรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราแต่งประโยคเนาะเอามาดูตัวอย่างประโยคข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ชื่ออะไร ไปดูในตาราง ตารางแรกชื่อพิมพ์ พิมพ์ adverb of frequency ของเราที่ได้มาก็คือคำว่า sometimes ใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูค่ะ เป็นกิจกรรมที่เขาทำอะไร รูปภาพก็คือว่ายน้ำใช่ไหมคะ ก็ตามด้วยคำกริยาก็คือคำว่า goes goes เติม es ด้วยนะคะ และตามด้วยคำว่า swimming swimming แล้วจุด full stop ค่ะ อันนี้ตัวอย่างเนาะ ต่อไปมาดูรูปภาพที่ 2 เราต้องทำเอง รูปภาพที่ 2 ข้อที่ 2 ก็คือ Ann ใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนชื่อคนลงไป Ann A N N Ann adverb of frequency ที่เราหาได้เขาทำกิจกรรมทุกวันเลย ก็คือคำว่า always ใส่ always ลงไป และเขาทำกิจกรรมอะไรคะ วิ่งใช่ไหมคะ jogging ใช่ไหม รูปภาพกิจกรรมเนี่ย นักเรียนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มันมีอยู่ในหนังสือหน้าที่ 28 29 ให้เราดูเป็นตัวอย่างได้ ว่ากิจกรรมภาษาอังกฤษเนี่ยที่เขาทำมันคืออะไร Ann joggings ก็ใส่คำว่า goes ลงไป go ต้องเติม es ด้วยนะคะ goes แล้วก็เติม jogging แล้วใส่จุด full stop ค่ะ ข้อ 3 ก็จะเป็น Tom ข้อ 4 Mary ข้อ 5 Jane ข้อ 6 Peter เด็กๆ ก็จัดการแต่งประโยคตามรูปภาพให้เรียบร้อยนะคะ